สวัสดีค่ะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมพามาดู ดอกมะนาว มะนาวนี้ ตอนที่ซื้อมาเขาเรียกว่า มะนาวญี่ปุ่นนะคะ แต่พอไป search ดูเขาบอกว่าชื่อเลมอนนะคะ ตอนนี้เขาก็กำลังมีดอกแล้วก็มีลูกนะคะ นี่ค่ะ ลูกของเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ลูกของเขาจะยาวๆแบบนี้นะคะ ลูกหนึ่ง ถึงใบจะไม่สวยแต่ดอกตรึมเลยนะคะ ตอนนี้ก็กำลังติด ลูกแล้วนะคะ นี่ค่ะ ลูกของเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ ที่เขาเรียกว่าเลมอนนะคะ ถ้าเขาสมบูรณ์เต็มที่นะคะ ลูกเขา ตอนที่เขาเอาต้นพันธุ์มาขายที่บ้านเลยนะคะ เป็นรถวิ่งเล่นะคะ เขาจะบอกว่า ลูกใหญ่ เนื้อหอม เขาเอาลูกมาให้ดูนะคะ ลูกหนักประมาณครึ่งกิโลนะคะ แต่บ้านไร่วังพยอมก็ปลูกมาได้2 ปีแล้วนะคะ ลูกก็ไม่ใหญ่เท่าที่เขาเอามาให้ดูนะคะ แต่ตอนนี้ใบของเขาก็ไม่สวยนะคะ ไม่สวยเท่าที่ควร เพราะว่าทิ้งร้างไปนานมากเลย บ้านไร่วังพยอมก็ว่า พอติดลูกมาได้ลูก ประมาณข้อมือก็มักจะร่วงหล่นหรือว่าเหลือง ก็ไม่รู้ว่าเขาแก่หรือเปล่า แต่น้ำของเขาหอมดีนะคะ น้ำเยอะ หอม ทำน้ำปั่นอร่อยนะคะ ก็ไม่รู้ว่าโดนเขาหลอกหรือว่า เพราะอะไรนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหน รู้จัก มะนาวเลมอน ว่ากินแบบไหนรสชาติเป็นอย่างไร หรือว่าปลูกแล้วลูกใหญ่ขนาดไหน บอกบ้านไร่วังพยอมบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ